แต่ก่อนล่ามอยู่ไหน
เรืออยู่นู่นเลยครับอยู่ฝั่งทะลุครับ
เพิ่งเอามาใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งขี่ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
หายตกมันนานยังนี่
เอ่อได้หลายเดือนแล้วครับสองสามเดือนนะครับ
อ้วนอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่
โอ้ย โอ้ย
ซัดแล้วนะ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบครับผม
เนี่ย
สวัสดีควานแชมป์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หนุ่มลอยหนึ่งเชือกนะครับนี่ พลายไพลิน มาหนึ่งพงทรายนะฮีแชมป์
คือ
ฮะ ฮะ
เป็นการ์ตูน ก็เงียบไป
อายุ ประมาณ กี่ปีห้าสิบ
ประมาณนั้นเลย
ไม่ถึงหรอกประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับนี่ รถถังเหมือนกันนะครับนี่ ควานพดไปไหนนี่
วัดพุทธแวะบ้านอยู่ครับ
เอาช้างมาด้วยบ่
ครับ
เอามานี่ไหม
เอา ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เอาสุดใจมาไอ้ซุ้มใจมาครับตัก
อ๋อ แต่ก่อนล่ามอยู่ไหน
เรืออยู่นู่นเลยครับอยู่ฝั่งทะลุครับ
เพิ่งเอามาใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งขี่ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ
หายตกมันนานยังนี่
เอ่อได้หลายเดือนแล้วครับสองสามเดือนนะครับ
อ้วนอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่
โอ้ย โอ้ย
ซัดแล้วนะ
เอา โอ้ย ฮะ ฮะ รัดเลยมันนะ
ก็ ช้างการ์ตูนครับช้างการ์ตูน ก็อยู่นี่มีอยู่หลายเชือกเลยนะครับ เอฟ ซี มีพลายไพลิน
เฮ้ยนี่
ฝั่งนู้นก็ คุณตาสะพอทองนะครับนี่ ฝั่งไกลๆนู่นก็คือพลายบุญชูนะครับ ก็พลายติงลี่ นี่ครับ นี่คือพลายติงลี่นะครับนี่ อยู่นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ พลายบุญชูนะครับ นี่ก็คุณตาสมพอทองนะครับ ก็เป็น อาณาจักรช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับ อีกหนึ่งอาณาจักร อาณาจักรของเฮียครับ เฮียศิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะครับ ก็ต้อยกล้องนี่ใหม่เลยแล้ว
มาจีตรงตัวดู
ลูกไส้ต้อยกล้องนี่เนาะ
ก็กลัวจีนแมวบ่อย
ฮะ
เรียมไปหูจุ้ยเล่นไป
โอ้โห ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่อยู่แต่ในทุ่ง นี่ครับ หนุ่มรอหนุ่มรอ ก็เป็นช้างที่ รูปร่าง ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่อีก เอกลักษณ์นี่งา งางอนนะครับงางอนเหมือนช้างป่าเลยนะครับ เอฟ ซี งางอนสวยเลยนะครับ ปีนี้ตกมันกี่เดือน สองเดือนสามเดือน
ประมาณนั้นเนี่ย
ก็น่า น่าจะประมาณ สามตัน สามตันห้าสามตันหกได้หรือมั้งครับ อ้วนขนาดนี้ ผมว่าน่าจะไม่ถึงสี่ตันนะครับ เอฟ ซี ความสูงก็น่าจะประมาณ สองเมตรห้าสิบได้อยู่ครับ ก็เป็นช้างค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลำตัวนี่ ค่อนข้างที่จะบึ้บเลยนะครับหนา หนาสั้นครับ ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ามะขามข้อเดียวนะครับ มะขามข้อเดียวเหมือนควานแชมป์เลย อ้วนๆเหมือนกันเลยครับ เลี้ยงได้กี่วันแล้วนี่ เป็นควานได้กี่วันแล้ว
เออได้ประมาณเดือนนะครับ
เดือนเดือนหนึ่งแล้ว
ครับ บรรจุได้ประมาณเดือนนะครับ
เริ่มขยับทีละก้าว
ครับ
ก่อนก่อนจะเป็นช้างผู้ก็ต้องเป็นช้างเมียก่อน
ใช่ครับนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ก่อนจะเป็นช้างดีก็ต้องดุก่อนใช่ไหม
ใช่
ก่อนก่อนจะโดนช้างดีๆก็ต้องเลี้ยงช้างดุๆมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ เออเสียให้ผมอ่ะ
นิ่งไหมค่อนข้างจะนิ่งเลยเนาะ
นิ่งครับ จับง่ายอยู่
เลือกควานไหมไม่น่าจะเลือกควานเลยเนาะ
ไม่ไม่เลือกครับไม่เลือก
ก็จับง่ายนะครับช้างรุ่นนี้แหละ
ง่าย
ไม่น่าจะเลือกควาน นิสัยส่วนตัวก็สุขุม สุขุม สุขุมนิ่งๆช้างรุ่นนี้ไม่น่าจะตื่นอะไรนะ
ไม่ตื่นครับ
ไม่น่าจะตื่นอะไรนะครับ
นิสัยโอเคครับผ่าน
เข้าเพื่อนเข้าฝูงก็สบาย
ทำไมตกมัน ครับทำไมตกมันโอเคครับ
อืมก็
เลือกควานจับง่ายครับ
จับง่ายครับ แต่งานี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับนี่งางอนสวยครับ ถ้าภาษาบ้านเรานี่เขาเรียกว่าช้างเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายจับง่ายครับ นั่นคือนง ไปอยู่ทุ่งกี่วันแล้วนี่
ก็หลายเดือนครับ ขึ้นบ้างลงบ้างครับเรื่อยๆ ครับเปลี่ยนอาหารครับ
เลือกยากไหมรุ่นนี้แล้ว
ไม่เลือกครับ
รุ่นนี้ ไอ้ไว้ตรงไหนนี่ลาบตรงนั้น
ใช่ครับ
ไม่มีเลือก
ไม่มีเลือกครับ
อ
คิดว่าหนาๆนี่
ืม
ไม่เกินสามวันครับ เบี้ยงตับ
ก็กินหญ้าไม่น่าจะเลือกนะครับรุ่นนี้แล้ว เอฟ ซี ลองทายดูว่า ประมาณประมาณกี่ตันนะครับนี่ ผมว่าน่าจะไม่เกินสามตันห้า สามตันหกแล้วมั้งนี่ ผมว่าไม่ถึงสี่ตันหรอกครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ประมาณสามตันห้า สามตันหกนี่แหละครับ แต่ดูเหมือนตัวหนานะครับ แต่ว่าตัวแกไม่ค่อยยาวครับ ตัวแกจะสั้นๆนะครับ แกสั้นๆนะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้พามาดู มาดูความหล่อของพี่พลายไพลินพี่พลายลินมาฝากนะครับ ก็หนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ หนุ่มรถถัง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีครับ ควานแชมป์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพลายไพลิน
ครับ